ได้คีย์บอร์ดภาษาไทยอีกต่างหากคีย์บอร์ดจับอีกต่างหากโอ้ ต้องไลฟ์
ในสถานที่แห่งนี้คือ Wat Phrathat Doi Suthep USA มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด เอเคอร์ครึ่งหรือ สิบแปด ไร่เศษ ณ บัดนี้ทางวัดได้พัฒนาที่ดินให้เจริญงอกงามขึ้น ด้วยการ พัฒนาทั้งการ grading มีทั้งน้ำ ท่อแก๊ส ท่อประปา ท่อไฟ ลงใต้ดินทั้งหมด และลำดับที่ grading เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นอุโบสถสร้างอุโบสถต่อไป หลังจากสร้างอุโบสถเสร็จแล้วเราก็จะสร้าง ศาลาอเนกประสงค์และกุฏิสงฆ์ตลอดถึงพระธาตุจำลองที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นงบประมาณทั้งหมดนั้นก็เป็นงบประมาณ สิบหก ล้านเหรียญด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วยกันสนับสนุนบริจาคเพื่อที่จะพัฒนาวัดให้เจริญงอกงามในต่างแดนต่อไป จะเป็นที่สถานปฏิบัติธรรมของชาวพุทธทั้งหลายที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือที่อื่นๆที่มาเที่ยวในสหรัฐอเมริกา เพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนาให้เจริญใน ต่างแดน ขอเจริญพร